อึ่งไข่พี่น้อง หยาบกันนะอึ่งไข่เทอึ่งไข่ลงหยาบกันเลย
มวย
อึ่งไข่
เดี๋ยวมวย
350พี่น้องอึ่งไข่
ไปเลยห้าโป้งสด
ไข่อย่างเดียวเลยตัวนี้ ว่าวันที่บายเบิ่งเด้อบายเบิ่งเด้อบายเบิ่งคือโอ้ยไข่ยังหักเลยตัวนี้ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้บ่าวบรรณ์บ้านท่งก็ มาตลาดช่องจอมเมื่อเก่าแล้วพี่น้อง สวัสดีครับได้หยัง
สวัสดีครับ
ได้หยังได้
ดอกกระเจียว
จักบาทวันนี้ดอกกระเจียว
125
โล25 บาทครับผม โล25มาแต่เช้าที่น้องมื้อนี้
มาหอดมึงหนึ่ง
เขาหยาดนี่หยังกัน อีหลอก
หมดนั่นแหละ
อีหลอกจักบาท
ขนาดบ่หยาดมันบ่ได้บ่ได้
ไปเบิ่งอึ่งพี่น้อง ตลาดก็คึกคักคึกคักอยู่พี่น้องมื้อนี้
นี่อย่าง
ค่ะหวาย
นี่ไหว
อึ่งโคกตัวนี้ แม่นบ่
ร่วมกัน
ร่วมกัน
ใหญ่โคก นี่ไหว
เป็นอึ่งเผาพี่น้องตัวนี้จะเป็นอึ่งเผา อึ่งเผานี่เป็นเห็ดเลยพี่น้อง นี่มีแต่อึ่งพี่น้องเงืองะเงืองะที่นี่ ห้องงางงางมีแต่อึ่ง
มีสองตัวแม่จ๋ามีสองตัว
อีหลอกนะครับเนาะ โอ้หอบอีหลอก สดๆตัวนี้ โลจักบาทตัวนี้
วันนี้
มื้อนี้จักบาท15 บาท
25
25ครับพี่น้องมื้อนี้อีหลอกโล25เลยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ มื้อนี้กระเจียวแดงอาละวาดพี่น้องกระเจียวแดง โอ้ สวัสดีน้อง
ครับผม
มาอะไรเนี่ย
นู
กระเจียวแดง
นูนู
นู นูนูนู โอ้เจียวแดงเต็มรถคันนี้เลยพี่น้องเจียวแดงเต็มรถคันนี้เลย มื้อนี้ เจียวแดงโลเท่าไหร่วันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวว่าวันพักเขาไปเบิ่งด้วยพี่น้องนะ
เจ้าแม่แม่แมงดาตัวผู้ ตัว18 บาท ไปไม่ได้
แมงดาตัวผู้ตัว18 บาทพี่น้อง โอ้เจียวแดงงามอีหลีพ่อใหญ่น้องพอเนาะ งามอีหลีเนาะเจียวไหมงามอีหลี แม่นบ่ เต็มรถเลย โล25 บาทพี่น้องเจียวแดงคือเอาหอนเงามันเลยนะ โล25 บาท25 บาท
บาท
อึ่งพี่น้องอึ่ง เป็นหน่อใหม่เลยพี่น้องเป็นเขียวแดงเป็นอึ่ง อึ่งปลาลดแต่ยังมีเขียดเบีย มื้อนี้บรรยากาศซื้อขายก็คึกคืนอยู่พี่น้องคน แม่ค้าคนไทยก็อยากหลายจักหน่อยเนาะแต่แม่ค้า กัมพูชาบ่ค่อยมีของมาพี่น้อง ส่วนมากเป็นอึ่งแน่ อันนี้ก็หน่อไม้ หน่อไม้อึ่งเป็นกระเจียวแดงพี่น้อง เป็นกระเจียวขาวกะโล120พี่น้องกระเจียวขาว มีอยู่เจ้าหนึ่งพี่น้อง มีของก็ อย่าลืมนะพี่น้อง ตลาดช่องจอมเปิดอยุสมือ ตลาดช่องจอมตลาดเช้าตลาดสดช่องจอมเป็นของจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายพี่น้องมาส่งมาขายให้พี่ให้น้องเอาไปขายในตลาดตะลี่ครับ ก็พี่น้องแวะเขามาซื้อพี่น้องมาเลือกมาซื้อได้เลย ซื้อไปขายเนาะพี่น้องเนาะหลังรถตัดพี่น้องเปิดคู่มือ6 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าพี่น้อง อันนี้ก็เลือกอึ่งกันเนาะพี่น้องเป็นอึ่งเผา อึ่งเผามันนี่ก็200นี่ก็เป็นอึ่งหวาย อึ่งหวายพี่น้องอึ่งหวาย อึ่งหวายอึ่งโคก อันนี้เลนลินไส้ เป็นหอยพี่น้องเป็นหอยเป็นหอยหน้าแล้วก็เป็น เขียด เป็นแมงสดิ้งเป็นหวาย เป็นบักข้อ เอาเรียกเบิ้งเรียกเบิ้ง
គិតទៅយើង20 500នេះយើងបានតែឯង
โลจักบาทครับเนี่ย60 บาทนะครับแมงสดิ้ง60 บาท นี่เป็นอึ่งเลยพี่น้องเป็นอึ่งเป็นอึ่ง ร้านนี้ที่ปลาหลายไปจังน้อยพี่น้องหลายกับหมูปลาอย่างแน่เนาะพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ปลากระแยงปลาโลดปลากด ปลาขาวปลาหมูกุ้งโล40อันนี้กำลังมาพี่น้อง ดอก เป็นอีหลอก ใส่เป็นกุ้งเป็นไข่มดแดงพี่น้อง เป็นแม่เป้งมดแดง นี่เพิ่นเลือกอย่างเป็นเห็ดแล้วพี่น้องเห็ดก็ยังมี อึ่ง อึ่งขั้นนี้ก็ปลาเป็นปลาเสี่ยมก็ยังมีพี่น้องที่หลอกปลาเสี่ยม โลละ100พี่น้องมันเป็นอึ่งโคกโลละ100โลละ100
นะสมานุ
พี่น้องอีหลอกขุดไปปลูก
หัวมัน
หัวอีหลอกไปปลูก หิวสองไม้สองมือเลยเนี่ย หุ่น เฮ้ยเอ็งมาทำอะไรตรงนั้น เอ็งมาทำอะไรนะ ไหนบกอ่ะ ปลารดพี่น้อง
เอา30 โล
ปลารดปลาเสียม
เขียดพ่อนี่พ่อเขียด อันนี้โลเท่าไหร่ 30 โลเดี๋ยวเอาเขียด30งั้นพ่อใส่ตะกร้าเลยนะ แม่กลมจองหน้าแต่จองคัดโล อันนี้ถ้าเอาเนี่ย
ปลารดใหญ่สองนี่พี่น้อง บรรยากาศตอนนี้มื้อนี้ก็คึกคืนดีพี่น้องคึกคืนคึกคักดี
ผมเอาว่างไว้ตรงนี้ดิผมเอาว่างไว้นี่ นี่ ผมไม่เอากุ้งมาเอาอึ่งมาเอา
ญาติกัน ปลาเสียมใหญ่ แมงดาก็มีเด้อพี่น้อง แมงละดาแมงละดา แมงดาแมงดามีแต่ตัวผู้ตัวนี้หน่อยๆแม่นบ่ แมงดาตัว18 บาท นี่เป็น อึ่งเอาอึ่งบ่ได้เกียก ผักหวานก็ยังมีเด้อพี่น้องเป็นหวายเด้อพี่น้องเป็นเต็มถ่ายเลยเป็นหวายสดๆเลยผักหวานก็ยังมีพี่น้อง
หวายงามนะ
งาม
ขายโลจักบาท
มัดเท่าไหร่บุนี่เขาขายเป็นมัดเลย
ของหนัง
ฮะ จักได้มาจากไสเนาะ นี่ก็มีแต่อึ่งพี่น้อง
บ้านผู้คนนี่มัน โอ้หมู่บ้านไหน
โอ้ยบ่ได้มาว่าน
หมู่บ้าน
ถือก็มาครับนี่ มื้อนี้ผักหวาน80 บาทเด้อพี่น้องผักหวาน80 บาทเลือกเอาไม่ย่ายเลือกเอาไม่ย่าย นี่ตัวขายง่ายคือบอกไป โลเท่าไหร่30,000
ยัง
<laughs> ไม่อยากเข้าอยากแล้ว350พี่น้อง เต็มหมดพี่น้อง อึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้อึ่งไข่200เด้อพี่น้อง อึ่งไข่แมงดาแมงดาตัว18 19บาทพี่น้อง เป็นปลาก็หลายอย่างหลายหลายปลาปลารสปลาเสียม ปลารสปลาเสียม มาขั้นนี้เอา เอาในแท้ฮะนี่เอา ส่วนมากเป็นอึ่งพี่น้อง เบิ่งในรังมันมีอย่างอึ่งอึ่งบ่ อึ่งพี่น้อง
โค้งเนี่ย เอ้ยใบร้อยเองอ่ะทบโป้ง
อึ่งไข่พี่น้อง
300ครับ
อึ่งไข่พี่น้อง หยาบกันนะอึ่งไข่เทอึ่งไข่ลงหยาบกันเลย
มวย
อึ่งไข่
เดี๋ยวดูมวย
350พี่น้องอึ่งไข่
ไปเลยห้าโป้งสด
ไข่อย่างเดียวเลยตัวนี้ ว่าวันนี้บายเบิ่งเด้อบายเบิ่งเด้อบายเบิ่งคือโอ้ยไข่ยังหักเลยตัวนี้
แน่ ไปเลยห้าเรื่อง
โอ้ยยายเรามาสิเก่งแท้เรา
คึกคักดีพี่น้องมื้อนี้คึกคักคึกคืนดี วันที่15พฤษภาคมเด้อพี่น้องมื้อนี้2566
7 บาท
เท่อีกเท่อีกอึ่งไข่เท่อีก เบิ่งดีพี่น้อง คึกคักคึกคืนนี่ บ่มีธง <laughs> อึ่งไข่ว่าจะเท่ลงครับ อึ่งไข่อึ่งไข่ เอาว่าไข่ตัวนึง
จะไป
ไปทางหุ่นพี่น้อง คึกคักดีพี่น้องมื้อนี้คึกคักคึกคืน เขาเอาไปเขาขายยากสิ <laughs> ซื้ออยู่นี่คือสิขายง่ายเนาะ คึกคืนดีพี่น้อง หลายอย่างเนาะ เป็นหอยเป็นหอย นี่ก็หลายคือเก่าพี่น้อง หลากหลายคือเก่า บ่ว่าจะเป็นจีหรีดพี่น้อง ปลาหลด เขียดแบ่เป็นปลาเสี่ยมเนาะพี่น้องเป็นหอย อันนี้ก็เป็นหอยพี่น้องเป็นหอยเป็นหอยเป็นปลาเสี่ยมปลาหลดเห็ดอีหลอก แม่เป้งปลาหลด ทางพี่ก็เป็นจีนูนพี่น้องจีนูน ดักแด้ หลายอย่างพี่เนี่ยมื้อนี้ คนหลายแห้งมื้อนี้ มันมาซื้อ ไปพี่น้องกลับบ้าน ครับได้ยังอ่ะโอ้100 กว่าโต กลับบ้านพี่น้องกลับบ้านมื้อนี้ พาพี่พาน้องมีแต่อึ่งเหรอพี่น้องนี่มีแต่อึ่งอ่อยๆเลยนี่ว่างอยู่นี่ อึ่งเพิ่นเอาไปขายพวกแม่ค้าประเทศเพื่อนบ้านเขาเพิ่นก็จับไปขายกันกินเก่งกำไรพี่น้อง ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปตลาดสดตลาดเช้าช่องจอมมื้อนี้คึกคักคึกคืนดี ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อ พี่น้องอยาก ค้าขายง่ายมือบ่มีช่องทางในการค้าการขายก็แวะเข้ามาพี่น้องตลาดช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้องหลังรถตัดเด้อพี่น้องเปิดคู่มือ บ่ว่าตาติดเปิดคู่มือตั้งแต่6 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าพี่น้องสวยๆมากก็หายหมดเพิ่นก็เอาเก็บเขา เก็บไปไว้หมด เก็บไปแฟไปไว้หมดเนาะ มื้อนี้หลายพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์เนี่ยครับ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เอาแล้ว
ไม่